สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ ครับมื้อนี้ช่วงแรงๆครับของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับสิพา เอฟ ซี ครับโทรสัมผัสครับแนวทางตัวเลขครับของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ครับ ว่าคุณพ่อนะครับสิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องนะครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง อ่าที่สำคัญครับ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ครับขนาดติดตามนะครับพี่น้อง หลังจากเข้ามาศักราชใหม่ปี หกหก นี้ แนวทางของคุณพ่อก็เข้ากันเลยนะครับงวดที่แล้วก็แตกเด้อครับ เอฟ ซี ครับงวดนี้วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ ว่าคุณพ่อสิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องนะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮามาโทรสัมภาษณ์สดๆกันเลยครับกับตัวเลขแนวทางคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับผมครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็พา เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องมาติดตามแนวทางต่องวดค่ะพ่อ
ครับครับ
ครับ งวดนี้สิได้ฝากเป็นชุดใดก่อนค่ะพ่อเฮ็ดแล้วไปน้อ
เอาเป็นชุดบนซะก่อนงวดนี้
เอาชุดบนก่อนเนาะพ่อเนาะ
โอ้มื้อนี้เอาบนก่อนแล้วก็แถมเลขฝันพร้อม
โอ้ฝันดีแล้วบ่พ่อ
ฝันดีอยู่วะยกป้ายขึ้นเทะเลเลยเด็กน้อย
โอ้ยกป้ายบอกเป็นตัวเลขบ่พ่อ
อืมแห่น้ำหนาเลยแล้วออกหน้าหมู่เทะเลเทะเลเลย
อ๋อถือว่าฝันดีแล้วเนาะพ่อเนาะ
อืม
เอาเลยเนาะพ่อเนาะ
เอาท่านแล้วบัดนี้บ่รีรอหยังแล้ว
ค่ะบ่บ่ช้าเลยเนาะพ่อจัดเลยเนาะพ่อ
เออจัดเลยจัดเลย
แถมฝันดีอีก น่าสิมีเฮกันอีกเนาะพ่อเนาะ
เออเอาเป็นสามตัวก่อนเนาะ
ค่ะพ่อ
สามตัวมันสิมีอยู่จักหางสามสามเก้าเก้าหางแต่ว่าเน้นให้ไปสองคู่เท่านั้นละ
ชุดสามตัวนี่เป็นชุดเต็มแม่นบ่พ่อ
อืมชุดเต็มแต่ว่าจะ
อืม
เน้นให้สองคู่
ค่ะ เอาชุดเต็มแล้วพ่อให้ เอฟ ซี เพิ่นไปคัดเองเพราะว่าบางครั้งมันก็เข้าชุดเต็มเราเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่นตรงนั้นก็เข้าชุดเต็ม
ค่ะ
มันบ่ไปเข้าชุดเน้นชุดคัดให้
สิได้บ่ ค่ะ ชุดคัดมันผั้นบ่เข้าก็มีเนาะพ่อเนาะ เราเอาชุดเต็มให้เพิ่นเลือกเบิ่งเอา
บ่เข้ามี
แต่ว่าเก้าคู่นี่ก็บ่ถือว่าหลายเดะพ่อ
มันมีอยู่คือกัน อืม
คันเราซื้อชุดสามตัวนี่ คันว่าถูกมาจั่งซี้เราก็ยังหลายอยู่เดะพ่อเนาะ
แม่น
เราก็กำไรนี่นี่ว่าเหลือหลายเลยล่ะพ่อ
อืมโอ้ยเลขก็บ่น้อยๆตัวเนาะสิมาคัดเอาสองสามตัวก็จังว่านั่นแหล้ว
ค่ะบางเทื่อมันก็เนาะ ขนาดเราซื้อชุดชุดสองตัวนี่ก็ยังสี่คู่ห้าคู่อยู่เนาะพ่อ ลงเนาะแต่ละสำนัก
อืม
บัดนี้ชุดสามตัว คันเราลงให้น้อยก็แฮ่งว่ามันมีโอกาสพลาดได้เนาะ
นั่นแหล้ว มันบ่โชคมันดีมันบ่เข้าได้ดอกผู้เฮ็ดก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าสูตรมันมาอยู่แล้วเนาะมาหลายตัว
อืม บ่เป็นหยังพ่อเอาชุดเต็มก็ได้ค่ะพ่อ
อืมเอาเอาเริ่มเลยเนาะ
ค่ะ
อ่าชุดเต็มบน
ค่ะ
เด่นเก้ากับศูนย์
วิ่งบ่พ่อ
นั่นแหละเด่นวิ่งอันเดียวกันแหละ
ค่ะ เด่นบนเก้ากับศูนย์
อ่าสามเก้าสอง
สามเก้าสองค่ะพ่อ
สามเก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์ค่ะพ่อ
สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้าค่ะพ่อ
แปดเก้าสอง
แปดเก้าสองค่ะ
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์ค่ะ
แปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้าค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์ได้แล้วเด้พ่อ
หืม
แปดเก้าศูนย์
เออมันจะโอ้มันจะซ้ำกันวะ
จังว่านี่แหละลูกคือว่าลูกเขียนไปแล้วสันเด้
อืม อืมแต่สรุปว่าเขียนตกแล้วกันเนี่ยมันซ้ำกันเนี่ยเอาแล้วบัดนี้เอาเอาเอาเลขฝันหรือเลขเอาเลขสองตัวก่อนเนาะ
ค่ะสองตัวก่อนก็ได้ค่ะพ่อ
สองตัวบน
สองสี่หกเจ็ดเป็นแปดคู่พอดีเนาะพ่อแปดหางเนาะชุดสามตัวเฮา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเออแปดหางพอดี
ค่ะ เพราะว่ามันซ้ำตัวแปดเก้าศูนย์เพราะว่า
อืม
จ้ะ
เอาเลขบนบัดนี้
ค่ะพ่อ
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ค่ะ
เก้าเก้า
เก้าเก้าค่ะ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ค่ะ
เน้นไปที่เก้าเก้า
เน้นไปที่เก้าเก้าเนาะพ่อ
เออสามตัว
ปากกาแดงเฮาคือบ่เห็น
อืม
โอ้สิว่าแต่มันบ่เห็นอยู่ในสิ
แต่ชุดสามตัวก็เน้นสองคู่
เน้นหยังก็พ่อเน้นเก้าเก้าบ่
สองตัวบนเน้นเก้าเก้า
ค่ะ
สามตัวบนนี่ก็เน้นสามเก้าเก้ากับแปดเก้าเก้า
สามเก้าเก้าแปดเก้าเก้าเอ้าพ่อคือเน้นเลขเบิ้ลค่ะพ่องวดนี้
ก็จังว่าเฮ็ดไปไสล่ะหน่วยสิบมันติดตั้งแต่เก้าเก้า
อ๋อแห่งว่าหน่วยสิบหลักหน่วยหลักสิบบนพ่อนี่มันมันติดเลขเบิ้ลแม่นบ่ค่ะ
ติดเลขเบิ้ลเบิด
อืมค่ะพ่อเลขวิ่งนี่เด่นทอกันบ่พ่อเก้ากับศูนย์นี่
อืมทอกันเลย
เด่นทอกันเนาะ
อืม
อืมค่ะ
เอาเอาเลขฝันเลขฝากได้เด้อ
ค่ะพ่อฝันฝันเว้าให้ฟังแหน่พ่อฝันไปแบบใดมาจั่งใดคะพ่อ
โอ้ยนอนเมื่อคืนนี้ก็ยังว่ามาฝันวงช่วงตีสามกว่าๆเนี่ย
ค่ะพ่อ
พอนอนขึ้นตื่นที่แรกมันจะอยู่ห้าทุ่มแล้วมันหลับโมงตีสามกว่าๆนี่แหละ
ค่ะพ่อ
ฝันว่าไปเดินไอ้พาเหรดกับเด็กน้อย
อืมค่ะพ่อ
เดินพาเหรดกับเด็กน้อยไปเป็นผู้ถือพานอยู่ข้างหลังเขา
จ้า
บัดนี้เด็กน้อยผู้หญิงนั่นไปถือป้าย
ค่ะ
ถือป้ายว่ามันป้ายโรงเรียนป้ายหยังบ่แม่นบัดนี้บัดเฮาออกไปส่องเบิ่งทางนอกเบิ่งทางหน้ามันก็เป็นป้ายเลขบัดนี้
เป็นป้ายโชว์เลขเนาะพ่อเนาะ
ป้ายโชว์เลขผู้หนึ่งก็ถือธงนำคนที่สองถือธงคนที่แรกถือป้าย
ค่ะ ค่ะ
ธรรมดาคนที่แรกมันสิถือกระทะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออบัดนี้มันเป็นถือธงบัดนี้
อ๋อ
กระทะบ่มีมีแต่ธงกับเป็นธงชาติ
ค่ะ
ออกก่อนก็ป้ายเลขป้ายก็เดี๋ยวเบิ่งครับว่ามันเป็นเลขห้าห้าสี่แปดนี่งามงาม
ห้าสี่แปด
อืม
ฟันได้สามตัวมีเด็กน้อยยกขึ้นให้ ยกป้ายเลขขึ้นให้เนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
โอ้
ผมอยากจะมาปัดโอ้ว่ามันเอาแท้ตัวนี้ว่าซั่น
ห้าสี่แปด อืมค่ะ
ฝันสั้นๆส่ำนั้นนี่ก็เสด็จตื่นขึ้นก็มาอยู่ตีสี่พอดี
ค่ะพ่อ
อืม
ห้าสี่แปดให้ตัดเลนแล้วรุ่นเนาะพ่อเนาะ
อืมตัดเลนเด้อ เอฟ ซี สี่แปดน่ะสี่แปดแปดสี่น่ะอย่าลืมเด้อ
ค่ะ
อืม
สี่แปดแปดสี่นะคะแนวทางตัวเลขของพ่อนะคะ ในคลิปนี้เป็นบนอย่างเดียวเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะเนาะหาย้ำว่าเป็นบนอย่างเดียวเบิ่งใบสคริปต์ให้ดีนะคะ เพราะว่านะคะแนวทางตัวเลขของพ่อนะคะ คัดแยกให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ เป็นแนวทางที่น่าติดตามนะคะเนาะชุดสามตัวรอบนี้พ่อให้เป็นชุดเต็มนะคะ เพราะว่านะคะอยากให้ เอฟ ซี ไปลองพิจารณาเบิ่งเองนะคะ บางครั้งนะคะเพราะว่าคันคาดออกมาให้เหลือน้อยหลายนะคะ มันกลับไปเข้าชุดเต็มก็มีนะคะเนาะบ่อยากให้เฮาพลาดโอกาสนะคะเอาเดี๋ยวค่ะให้นะคะแอดมินเฮาโชว์ตัวเลขแนวทางให้นะคะเนาะอ่าเอาลงอีกแน่นะคะแอดมินเอาเห็นกันเนาะเนาะค่ะอ่ะอ่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ แนวทางตัวเลขของนะคะ คุณพ่อเซียนสีเทพนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะ มีนาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ วิ่งบนนะคะ บนอย่างเดียวนะคะเนาะวิ่งบนเก้ากับศูนย์นะคะ เด่นทอกันนะคะ คุณพ่อว่าเด่นทอกันเด้อค่ะ แนวทางนะคะเนาะเด่นทอกันเลยนะคะอ่าเด่นทอกันเด้อค่ะเด้อกาพ่อให้ชุดสามตัวมีสามเก้าสองสามเก้าศูนย์สามเก้าเก้านะคะแปดเก้าสองแปดเก้าศูนย์แปดเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสองนะคะ ชุดสามตัวพอวงเน้นไปที่สามเก้าเก้าแล้วก็แปดเก้าเก้านะคะเนาะชุดสองตัวพอฝากมีเก้าสองเก้าศูนย์เก้าเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะพอฟันเน้นไปที่เก้าเก้านะคะ แล้วก็ฝากต้อนกันนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ตัวเลขนะคะ เป็นเลขความฝันนะคะเนาะก็คือพอฝันว่านะคะ ได้ไปงานกีฬานะคะเนาะค่ะมีนะคะเด็กน้อยนะคะ ถือป้ายนะคะ ปกติก็จะเป็นป้ายสีนะคะเนาะสีนั้นสีนี้นะคะ เอฟ ซี แต่ว่ารอบนี้นะคะ เป็นป้ายตัวเลขแนวทางนะคะเนาะ เป็นป้ายตัวเลขเลยนะคะ เพราะว่าจำได้ในความฝันคือห้าสี่แปดนะคะ อ่า เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ อ่า ไปตัดเล่นนำก็ได้นะคะ เพื่อมักนะคะ เป็นแนวทางฝากตอนกันไปนะคะ เอาค่ะพ่อ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟซี
ผ
แฟนคลับนะคะเนาะ
ม ครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ